เออ มา นิมนต์ปู่ตาปู่คือปะคะปู่ผู้ปู่บุกปู่กะคือกะขันกะวาแก้วท้องสักการะบูชาเทพไพเทวาทุกพระองค์วันชื่อชาวสื่อเหมือนมือเหมือนเว้น แต่ทำไมวันชื่อชาวสื่อฝนถึงตกเหมือนมือเหมือนเว้นเพราะว่า เออมันบวชฝนก็เลยตก อืมถ้ามันแดดยังไงก็ไม่ตกถึงไหมอืมมันเป็นอย่างนี้
ค่ะปู่
ดึงฟ้าอากาศเนาะอืม ตามที่เขาคำนวณมาทุกสิ่งทุกอย่างถูกคำนวณมาหมดเลย แม้แต่ฝนก็เหมือนกัน อืมถูกคำนวณมาหมดเลยว่าพายุจะเข้า ก็เหมือนเลขก็เหมือนกัน อืม เลขและหวยก็เหมือนกันนะ เออถูกคำนวณมาหมดเลยอืม ว่าเขาจะให้ออกตัวไหนใช่ไหมยิ้มอืม
ครับปู่
เขาคำนวณมาหมดแล้วว่าวันที่หนึ่งเลขต้องออกเนาะ
อืม
แล้วต้องออกมือบนด้วยแล้วก็มือล่างด้วยใช่ไหมยิ้ม
ครับปู่
แล้วก็ออกหน้าสามตัวแล้วก็ท้ายสามตัวด้วยใช่ไหมยิ้ม
ครับปู่
ง่ายน่ะมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าถูกคำนวณมาหมดแล้ว
อยากรู้ว่ามันจะเป็นตัวไหนปู่
แต่อยากรู้ว่าคำนวณน่ะคำนวณน่ะร่างมาเป็นตัวไหนพ่อแล้วพ่อก็คำนวณให้หน่อยว่าสามตัวตรงน่ะมันตัวไหนพ่อห้ามคำนวณผิดนะพ่อ เออพ่อว่าพ่อคำนวณถูกนะ แต่ว่าคนเขาจะให้ออกนะเขาคำนวณถูกเหมือนพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ทุกคนพิจารณาด่วนนะลูกนะอืมต้องทำการบ้านหน่อยทำการบ้าน สำหรับนักเรียนอืมวันนี้เตรียมตัวหน่อยนะ วันที่ยี่สิบสี่แล้ว จักกันหน่อยก็ถามคือจักกันหน่อย
จักกันหน่อยเนาะ
เออจักหน่อยก็คือหอยวันที่สามคือนักเรียนจงตั้งใจเรียนนะลูกนะ เออห้ามขี้เกียจและห้ามขี้ค้านด้วยลูกอืม
จักกันหน่อย
ขี้เกียจกับขี้ค้านมาด้วยกันนะแล้วก็นอนตื่นสายด้วยอืมแล้วก็ไม่นึ่งข้าวนึ่งปลาทำอาหารไปวัดเพราะว่านักเรียนขี้เกียจไงอืม
อากาศมันไม่ดี
นอนนอนตื่นสวยนะอืมมันเป็นอย่างคือนอนตื่นสวยบอกเจ๊อีก หืม
นอนนอนแซ่บปู่
บ่แม่มันยกแก้วหู
<laughs>
สังเกตเบิ่งนักเรียนน่ะ เออสนใจ สนใจแต่การกินบ่สนใจการเรียนเด้อสนใจนกแก้วหลายกว่าพอว่า เออบัดนี้ตอบคำถามเขาไม่ตรงประเด็นนะอืมการบ้านกับว่าหุกจักอ่านว่าหุกจักคำว่านั่นกับคำกับเครื่อง เออข้าจะชนแก้วชนแก้วอยู่หันไหน เวลาพอถามแง่มือเข้าก็รู้เรื่อง ว่าอ่านหัวข้อนะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าไม่มีเลย นี่แหละคือการไม่เตรียมพร้อมเข้าใจไหม
จ้ะ
ทำใหม่นะบักเสียอื่น
ครับปู่
กับอีนางกล่องกอด
จ้า
กับบักเสียยิ้ม
ครับ
กับนักเรียนน้องแตงโม อันนี้มันเป็นจะคือเดือดเนาะ
น้อง
มันจะคือเดือดถ้าคือน้องแตงโมกับน้องนางน้อย แอะว่ากันมาเออ แล้วมันคือเดือดนักเรียนขาแถวทุกหนึ่งได้ ไปไหนไปด้วยไปกับอืมไปกับหัวหน้าใหญ่ ไปกับคุณครูใหญ่เลยค่ะคุณครูใหญ่ก็กับเบอร์เธอเด้อเธอเด้อเธอเด้อคุณนั่งไป กับมันอื่นเนี่ย พ่อกับชอบก็คือมึงมาไป มันเฮ็ดอื่นมันวะว่าฉันว่า พ่อพ่อไม่ทำอะไรแบบไปซื้อลอตเตอรี่ไปฉัน ไปวัดพ่อวันคือไปเนี่ย ไปหาซื้อเลย เออให้มันว่าไปทำบุญซื้อ เนาะ
จ้ะ
แปลกเนาะแปลกเนาะแปลกเนาะ เออเอาอย่างนี้อืม วันนี้จะทำยังไงใช่ไหม
จ้าปู
เออก็จะไปน้ำมาดังรับขันก่อนเนาะอืมมา
แม่น
อันนี้ของอีกนางการเพชรการตองถือไว้สะสมข้างพวงบาละสามร้อยสามร้อยหนึ่งเดือนก็ได้เก้าพันนะพ่อนะนี่แหละคือการสะสมข้างบุญเข้าใจไหมลูกอืมคนเฮาบ่เคยเคยบุญเคยกุศลอยากได้รางวัลที่หนึ่งอยากได้เลขถ่ายอยากได้เลขหนาสามตัว เอออยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างบาทแต่ขอให้ได้ แปลว่าการทำบุญเฮาถึงไหมเราเราเคยกินเคยทานมาจ้ะ ถ้าเราไม่เคยกินเคยทานมาตั้งแต่อดีตชาติไม่เคยให้ อยากได้รางวัลไงก็ไม่ได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่บุญศีลทานของแต่ละบุคคลอ้าวอีนางก้านไปขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเฮงๆแล้วก็รวยๆสะสมทางบุญไปลูก ดูไปเรื่อยๆแล้วจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
ซี่หลายคน
อันนี้เอฟซีนางไพฑูรย์ตีรัตน์ถวายองค์ปู่ตาพร้อมกับพวงมาลัยให้แม่ครูให้ทีมงานด้วยและอยากถามปู่ว่าบ้านนี้ บ้านปีนี้ คือบอกไม่บอกถ้าช่างปีนี้ไม่ได้ปีหน้านะลูกนะปีนางไพฑูรย์ปีหน้าเนาะปีหน้าค่อยทำเด้อเอออ่ะบอกแล้ว ไม่ได้บอกยากนะพ่อนะ อันนี้ของนางตื่นเออนางตื่นเออนางตื่น นางตื้อขนมหวานชื่อสุดาพร ทศพรอมรรัตน์มาชื่อค่ะชื่อแม่มาผู้ใด คือผู้ใดเอามาร่วมมาหนึ่งเนาะอีนางตื่นเนาะ ร่วมถวายข้างโรงทานนะพ่อนะไปไหนลูกก็ไปทำโรงทานสบายใจคือคือคุณเด้ออีนางทศพรอมรรัตน์นั่น เออร้องเพลงพ่อคนเท่านี้ มึงดูดิ
ครับ
ร้องเพลงให้พ่อฟัง เสียงดีอยู่นะอืมโอ้ใครใครใครอืม ร่วมทำบุญนะพ่อนะว่าแต่อีนางตื่นเอามือเขือมือหลับมือเขือมือหมันก็ลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง พร้อมกับนางเถานามสกุลชาแก้วขอถวายองค์ปู่ตาสองเก้าเก้าอยากถามอีพ่อว่าดวงดีไหม ทำไมซื้อเลขสิบแปดไปออกสิบเก้าทำไมซื้อเลขเก้าศูนย์ไปออกเก้าสามว่าสั่งอืมเป็นงั้นมันคือออกหกจักบ่เขาคือว่าถือโตมัน มันเรียกว่าคือกระดูก ถามว่านางเขาชาแก้วเมื่อนี้จะมีโชคมีราบมีโชคมีหมายมือคือทำไมจะไม่มีได้อยู่แล้วลูกเด้อ เออคือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายอยู่ดอกอีนางเขาชาแก้วข้าว่าได้โชคได้ราบเพราะว่าจะสองตัวหรือเปล่าว่าทางนี้ขาพอนะ เออเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นางเขา พ่อจะให้ค่าเครื่องบินสิบเก้าบาทโอเคไหม เอาว่าจะแมนบ่แมนสิบเก้าบาทเลิกเลิกค่าเครื่องบินอืม อ่าผ่านไป อันนี้ของใคร นางสมภารจากเยอรมัน ถวายองค์ปู่ตา ห้าร้อยบาทไม่ครูห้าร้อยบาทโยกระปุกหนึ่งพันบาท โยกระปุกหนึ่งพันบาท เออแล้วก็จะถามอีพอวาง เออนางสมภารเยอรมันเออจากมือโชคมือราบมือโชคมือหมานมาพ่อมือคือลูกจะได้ค่าเครื่องบินจะได้มากราบที่หอปู่ที่ผาขาวเลขที่เก้าเก้าแปดอยู่นะเอออีนางสมภารไม่ต้องร้อนใจ ถามว่าลูกคือได้บ่พอลูกศรัทธาอีพออีหรือไร หักเมื่อคู่คือหนังหนึ่งว่าคาดว่า ผู้ใดถือว่าจังได้กระตามผู้ขาศรัทธาผู้ขาหัก หักหอบอีพอหักหอบเมื่อคู่ขั้นเป็นไปได้ถึงเมาเครื่องดื่มมานางสองเมื่อคู่ว่ากันว่า อีนางสมภารว่าก็คือได้ เอออยากคุยกับอีพอก็บอกแต่ว่าเมื่อคู่บ่ค่อยมือเวลาว่างว่าทางได้คนโกงเนาะอืม ไม่เป็นไรอีนางสมภารพ่อรู้ว่าคิดอะไรอยู่เนาะเออด้วยใจคัดใช้ท่าอีนางรักก็อยากมากกราบเนาะลูกเนาะ อยากมือเงินค่าเครื่องบึงอยากพาอีพอไปหาเที่ยวว่ากันอยู่ประเทศนี่แหละว่ากันอีพอถือมาว่าพ่อบ่ว่างนะลูก ไปบ่ได้ก็คือละมัน คักเนี่ยพ่อไม่ว่างนะลูกนะ ไม่เป็นไรให้อือนางสมภาร เดี๋ยวได้มาหาพ่อค่าเครื่องบินก็เหมือนเดิมมาลูกเครื่องบินจำได้ไหมลูกเบอร์เก้าเจ็ดศูนย์เบอร์เก้าเจ็ดศูนย์นะลูกนะอือนางสมภาร ท่านอยากมากราบคารวะอยากมาหาแม่ครู่ ก็จะลืมคือเครื่องเก่าเจ็ดศูนย์เก่าเจ็ดศูนย์ว่าไม่เก่าเจ็ดสองนะลูกเออขึ้นให้มาถูกเก้าเจ็ดศูนย์ไม่ใช่เก้าเจ็ดสองนะอือนางสมภาร อ่าขอให้ลูกร้านมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เฮงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอ่าพ่อรับให้แล้ว อันนี้ของผ่าน เอฟ ซี ผ่านมาทางช่องยืมแล้วด้วยเออนางเช้ากันนิกาใช่ไหมอืม
ครับปู่ ครับปู่
เยี่ยมอารีและก็คุณอารีฉะกลางและก็นอถอนในยนาจึงดาทองแล้วก็นอถอชะลิตาห้าร้อยบาท เออร่วมสะสมสร้างบุญฝากไอ้ยิ้มมานะพ่อนะไอ้ยิ้มสุดหล่อเพราะว่าไอ้ยิ้มยิ้มตลอดเลยเขาไม่หุบปากสักที คักเนี่ยเนาะยิ้มเนาะ
ครับปู่
เออเขาหน่วงมากก็คือก็ลืมพ่อก็เรื่องบอกท่านบอกว่า
ครับปู่
อืม อ่าให้ลูกให้ร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงหึงรวยรวยทุกทุกคนนะลูกนะอืมอ่า
สาธุสาธุ
ของใครอีก อันนี้ของ นางนาย ทั้งเวียงคองคอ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 โชค ห้าสิบบาท แล้วก็นาง อีหยังนางตีวะนางตีซื้อถูกวัดเขาร้อยบาท ขอรวมถวายคือพอมือหน่อยขอให้นำผ่านไม่เป็นไรเท่าไรดีหมดนะลูกนะไม่ว่าการการกินการท่าน การสะสมบุญมันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของลูกของน้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไม่อยากทำไม่เป็นไรเราสะสมสร้างบุญไปเพื่อภพภูมิภายหน้าเวียนว่ายตายเกิดไม่นานเกินรอนะจะได้กลับบ้านเก่าทุกคน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเข้าใจไหมตอนนี้เราพอตอนมันเขียวอยู่ว่าค่ะตอนไม่อยากไปบ้านเก่าเมืองหลังก็ต้องได้ไป ใครไม่อยากไปก็หนีไม่พ้นเข้าใจไหมถึงเวลาเรียกชื่อมัน ผ่านแดนนรกผ่านแดนสวรรค์ ผ่านจานงคือบัตร ผู้ใดนอนอยู่เตียงน่ะผู้ไว้อยู่น่ะ จานงคือบัตร กำลังจุดรายชื่อไปไปเอานางนี้มาไป ไปเอานางนี้มาไปเออถึงเวลาแล้วอีกสองนาทีนะอย่าให้เกินเวลานะ เออนายดำกำลังจะขึ้นใจไปไปเอานายดำมาอย่าให้เกินห้าสิบนาทีนะ ห้าสิบนาทีอย่าให้เกินนะเพราะว่ามันเกินเวลามันจะไม่ออกวัฒนา อีหยังก็ออกแล้ววะ ต้องทำตามเวลาอะไรก็มีกฎเกณฑ์นะเข้าใจไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎเกณฑ์แม้แต่คนกำลังจะชื่นใจก็ยังมีเวลาบางคนก็เอาปูตาขอหน่อย ขอให้มาถึงบ้านก่อนเนาะค่อยชื่นใจอืมขอได้แต่ไม่นานลูกอืมขอได้อืมอ่าขอทางมาหน่อยขอทางมาหน่อยแค่นั้น บ่แม่นว่าขอบ่ให้ตายนะ ขอได้ขอเวลายืดออกมาจากห้าสิบเป็นห้าสิบสองแค่นั้นเองเข้าใจไหมยึบ
ครับปู่
ห้าสิบ ยืดออกมาห้าสิบสองสำหรับวันนี้นะเนี่ย
ครับ
สำหรับคนที่ขอต่อลมหายใจให้ถึงบ้านเข้าใจไหมยึบ
ครับ
เออไม่ว่าขอได้กับบ่ได้ยืดเงาแล้วลูกเลิกจากหาทึกหน้าที่ ก็ อย่างที่จะยื้อชีวิตได้ก็คือห้าสองเข้าใจนะลูกเนาะเอออาหารลูกนะมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเออนี่แหละคนเฮาเลี้ยงวายตายเกิดลูกอืมตั้งแต่พ่อบ่ได้พาทำความดีเพิ่นเขาก็สั่งความชั่วบ่ได้มันสั่งง่ายความชั่วน่ะรักเงินพอเงินแม่ก็รักง่ายบ่ได้รักยากคือไป ปล้นธนาคารปล้นปล้นร้านทองนะ มาเปิดเอาไปเงินเขาเปิดจะคือ เพราะมันอยากไปคือเราบ่ พักเนี่ยเนาะ ไปใช้พ่อไปใช้พ่อ เดี๋ยวเขากับบ่ได้เดี๋ยวฝนตกเข้าใจไหม ฝนตกไปไม่ได้เข้าใจ อีพอเอ้ยฝ่าขึ้นอย่างมันคือตายมันฝนก็ได้บ้าไปบ่ได้คือกู้ตาบอกได้จะให้ตกว่าค่ะ เขาพวกขานั่นน่ะ ผีบ่ทันแล้วรู้ว่าค่ะ เฮ็ดจังไดล่ะว่าค่ะ หามคนบ่ให้ตกหามป่าบ่ให้ห้อง มันก็บ่ได้ดังใจเลยนั่นน่ะถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นห้ามบ่ได้ไหมถ้าจังไดก็ห้ามบ่ได้รู้บอกเด้อ
ครับปู่
ห้ามบ่ให้ถือเลยก็ห้ามบ่ได้เด้อ มันเป็นไปเรื่อยอืมเธอจังไดมันก็ได้คือกัน ถูกระบุไว้แล้วว่าวันนี้ต้องถูกหวยอืม ผู้ใดถือห้ามบ่ให้ถูก ไม่ได้เพราะว่าฉันซื้อไปแล้วมาฉันต้องถูกนะ
ใช่
ใช่ไหมจะถูกจริงหรือถูกใจไม่รู้ มันต้องถูกอยู่ดีใช่ไหมบอกเชื่อเออ
ครับปู่
อันนี้นางอ่อนอนงใช่ไหมนามสกุลคือและก็มือ มือคือมือนางนามสกุลอืม ถวายปู่นะคะอืมห้าร้อยบาทหยอดกระปุกห้าร้อยค่ะนางน้อยสองร้อยนะคะนางน้อยไม่หยอดนะคะให้ใส่มือเลยเนาะอืมไม่ต้องหยอดกระปุกหรอกอีนางนั่งมาใช้เงินเปลี่ยนอืมเนาะอืม ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะโอ้พ่อ เยอะไม่เยอะก็แล้วแต่เนาะแขกเขาจะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่ ใช่ไหมอืม
จ้า
กายที่พ่อเราโดนบันดาลคุณจ้าพ่อพ่อให้โดนจิตโดนใจโอเคพ่อทำได้นะลูกนะอ่าขอให้อืม ขอให้ลูกร้านเออคือขอพรจากองค์ปู่ไป ขอให้ทำเร็จในมกในเกิดอธิษฐานไว้เธออีนั่งชมบังอ้อน ขอให้มือลูกค้าเยอะๆทำงานดีๆกิจการงานดีๆมือเงินมือข้ามมาลูกรักหายเงินไหลน่องหายช่องไหลมาหายอีนั่งอ่อนอุมาได้มาร่ำน้ำมูวันที่เก้า ถามว่าอ่อนอุมาอยากมาแต่ไม่มีค่าเครื่องบิน ค่าเครื่องบินถ้าอีกพ่อให้วันที่หนึ่ง นางชมบางอ่อนก็จะได้มาถามว่าอีนางชมบางอ่อนจะได้มาอยู่นะเร็วๆนี้ได้มาค่าเครื่องบินพ่อให้ไปแล้วนั่น ค่าเครื่องบินอีนางชมบอกออกเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เข้าใจไหมลูก เออนั่นละนั่นนั่นละเก้าเจ็ดศูนย์นั่นละอืมอยากได้กะเอาบ่อยากได้กะนอนเบิ้งเขาลูกเด้อเออแค่นั้นอ่ะจะเริ่มจะเริ่มรับให้แล้วอืม